ผู้ชี้ทางสว่างให้มวลมนุษย์ได้ตื่นรู้ เรื่องราวของ พระพุทธเจ้า ความเดิมตอนที่แล้วเมื่อมุนีสิทธัตถะทรงพบว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาอันยาวนานหาใช่หนทางสู่การค้นพบความจริงสูงสุดของพระองค์อีกต่อไปจึงทรงหันมาดูแลร่างกายด้วยการเสวยอาหารที่นางสุชาดานำมาถวายและบำเพ็ญเพียรทางจิตเพื่อค้นหาความจริงจากภายในกายและจิตใจของพระองค์เองสร้างความผิดหวังให้แก่โกณฑัญญะและเหล่าปัญจวัคคีย์ที่มาคอยเฝ้าดูแลจนต้องลาจากไป หากแต่พระองค์ก็ยังทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรต่อไปจนสามารถเอาชนะซึ่งความกลัวและกิเลสทั้งหมดได้วิธีนี้จะนำพาให้พระองค์ทรงค้นพบความจริงอันสูงสุดได้เช่นไรติดตามได้ในพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว ล้วนอยู่ในใบไม้นี่ ไร้พระอาทิตย์ใบไม้ก็ไม่ปรากฏ ไร้หมู่เมฆก็ไม่มีฝน และเมื่อไร้ฝนก็จะไม่มีใบไม้ จักรวาลโลก เวลา จิตใจ ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ เหมือนกับใบไม้นี่ไม่มีผิดเลย เราเองก็ไม่ได้เกิดขึ้นมา เราแค่ปรากฏตัวเท่านั้น ดังนั้นแล้วเราจึงไม่ได้ตาย เราแค่หายตัวไป ทั้งจักรวาลเชื่อมต่อถึงกันหมด และไม่มีความแตกต่าง ทุกอย่างเหมือนกันหมด เป็นรูปแบบของธรรมชาติ ใบไม้นี่ ก็คือข้า คือเราทุกคน ในฝันครั้งแรกข้าเห็นว่า โลกนี้คือที่นอนของข้า ภูเขาที่สูงที่สุดของหิมาลัยคือเบาะรองของข้า แขนซ้ายข้าเท้าบนมหาสมุทรตะวันออก และมือขวาเท้าบนมหาสมุทรอาระเบียน เท้าสองข้างของข้า สัมผัสมหาสมุทรทางใต้ ในฝันครั้งที่สองของข้า ข้าเห็นหญ้าชื่อตรียางงอกจากสะดือของข้า และมันเติบโต จนแตะเมฆบนฟ้าได้ ในฝันครั้งที่สามของข้า ข้าเห็นผู้คนนับไม่ถ้วนทุกวรรณะทุกศาสนามายืนที่เท้าของข้า ในฝันครั้งที่สี่ของข้า ข้าเห็นนกมากมายหลากสีสันมาหาข้าจากทั่วทุกสารทิศ แต่พอพวกมันเข้ามาใกล้ข้า พวกมันก็กลายร่าง พวกมันเปลี่ยนสีเป็นสีขาว มันเป็นสัญญาณบอกว่า ผู้คนทุกวรรณะและศาสนาจะมาหาข้า ไม่มีแล้วความแตกต่าง ในฝันที่ห้าของข้า ข้าเห็นตัวเองยืนอยู่ใต้ภูเขาโคลนและคุกใต้ดิน ข้าปีนขึ้นไปบนยอดเขาและปีนลงมาแต่ตัวข้าไม่เปื้อนโคลน นี่เป็นสัญญาณบอกว่าข้าจะบริสุทธิ์แม้อยู่ในเลนตม ข้าก็พยายามหาความหมายจากฝันเหล่านี้ มีเสียงก้องอยู่ในใจของข้า บอกว่าข้าจะเข้าถึง หนทางแห่งอิสรภาพ
ท่านต้องกินข้าวมธุปายาสซะก่อน
ข้าวมัทุปายาต ในชามทองคำก็เป็นเรื่องบังเอิญ ก่อนหน้าข้าคนที่ขวนขวายหาความจริงนั้น คงจะกินข้าวมัทุปายาต ในชามทองคำแบบนี้กันทั้งนั้น แล้วข้าจะสำเร็จมรรคผลหรือเปล่าล่ะเนี่ย
ท่านกินเถอะ
ชามทองคำเนี่ย ข้าขอมันจะได้ไหม
ได้สิ
งั้นตามข้ามา ข้าอยากจะทดสอบอะไรบางอย่าง
นี่คือการทดสอบอะไร
ถ้าหากข้าใกล้ความจริง ชามทองคำใบนี้ จะลอยทวนกระแสของน้ำไป ไม่งั้นก็จมลง ไม่ว่าผิวหนังของข้าจะไหม้ ไม่ว่าร่างกายจะทรุดโทรม ไม่ว่ากระดูกของข้าจะต้องปรุพรุน แต่ข้าจะไม่ขอลุกขึ้นจากที่นั่ง ถ้าไม่สามารถตรัสรู้ได้ ข้าขอตายเสียดีกว่า ต่อให้จะรู้ความจริงอันสูงสุดแต่ใครกันจะเชื่อเจ้า เจ้าคิดจะนั่งบนบัลลังก์ของพุทธะ ทำไมเจ้าถึงได้หลงตัวเองนะนะ โลกนั้นก็คือพยานของข้า วันนี้โลก จะได้รับรู้ว่าสิทธัตถะปราบพญามารได้ยังไง โลกคือสัญลักษณ์ ที่เรา สามารถสมดุลระหว่างสองความคิดที่แตกต่างกัน จากภายใน และจากภายนอก ความสุขและความทุกข์ คือสองด้านของเหรียญ เมื่อความปรารถนาจะมีความสุขหมดลง ความกลัวว่าจะเกิดทุกข์ก็หมดลง ความหมายของชีวิตคือ ทุกสิ่งที่มีชีวิต ควรออกเดินทางปลุกจิตสำนึก แล้วท่องไปในทางช้างเผือก แต่ทว่า ควรทำตัวติดดินเสมอ ข้าได้ค้นพบ ความสุขความทุกข์ทิวาราตรีความดีและความเลว กลของจิตและความเพ้อฝัน แต่ว่ามันมี แก่นกลางของมัน และนั่นคือที่มาของชีวิต และมันอยู่ในจิตสำนึกของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ที่ภายนอก
สิทธัตถะที่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่เจ้า เจ้าคือพุทธะ เป็นอมตะ พุทธะ พุทธะ
ถึงตอนนี้มีดอกไม้หลายล้านดอกอาบรดตัวข้า แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้รู้จักดอกไม้จริงๆ ข้ารวมมันไว้ในชีวิต ตอนข้าตื่นธรรมชาติทั้งหมดเปลี่ยนไป วันนี้ทุกสิ่งดูช่างเงียบสงบ เหมือนกับความคิดทั้งหมดที่อยู่ในใจข้าได้จางหายไปข้ากลายเป็นอิสระเหมือนเจ้า เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ความมืดที่ข้าต้องเผชิญมาหลายปี บัดนี้ได้หายไป ข้าหลับเร็วมาก แต่ว่าข้าตื่นแล้ว ถ้าข้ารู้ตื่น มนุษย์ก็ย่อมรู้ตื่นได้ ถ้าทุกคนรู้ตื่น บทใหม่ของความสงบและความสุข จะครอบครองโลกใบนี้
ฮะ เขาดูไม่เหมือนนักบวช เขาดูเหมือนพระเจ้าเลย
ดูสิดูสิ ไม่ใช่แค่หน้านะ แต่ทั้งตัวของเขา เปล่งรัศมีเรืองรองออกมา
เกิดบางอย่างขึ้นกับเขา
ต้นไม้เอ๋ย ในตอนนี้ข้าได้รู้ตื่นในทุกสิ่งแล้ว ขอบคุณเจ้ามากนะ ที่ให้ข้าได้พึ่งพิง ให้ข้าได้ทำสำเร็จอย่างที่ใจข้าต้องการ ข้าขอคารวะ
ไป ไปตามพี่สุชาดามาเร็ว บอกว่าท่านนักบวชตื่นแล้ว
อืม